ผมพิสูจน์แล้วในรอบ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาทุกอย่างเป็นไปได้ไม่ได้บ้าอย่างที่คิดครับ หนึ่ง ปีที่แล้วทุกคนบอกว่า Comsys Solar บ้าไปแล้วประกันติดตั้งอะไร สิบ ปี คนอื่นเขาประกัน สอง ปี สาม ปี ห้า ปี บ้าจริงครับ เราบ้าข้อมูลเราบ้าความคิดเห็นของลูกค้า คือลูกค้าผมส่วนใหญ่ครับเขามองว่าการติดโซล่าอาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตติดไป ยี่สิบห้า ปี สามสิบ ปี เพราะฉะนั้นบ้านที่เขารักเขาลงทุนไปเท่าไหร่ เขาต้องการให้มันจบเบ็ดเสร็จเลยได้ไหม ผมก็พลิกตำราเลยครับทำยังไงให้ประกันติดตั้งได้ สิบ ปี ขั้นตอนแรกมันก็ในเรื่องของการติดตั้ง เพราะฉะนั้นเรา up ทุกอย่างครับ up อุปกรณ์ทุกชิ้น เพราะการประกันที่ดีที่สุดคือการไม่ไป การไม่ไปคือการไม่ซ่อม การไม่ซ่อมคือการไม่เสีย เราทำได้ครับ หนึ่ง ปีผ่านไปอัตราการซ่อมเราลดลงเยอะมาก ที่สำคัญถึงแม้จะไป route เราเยอะมากพอเราติดตั้งไปแล้วมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไซต์ เพราะฉะนั้นบ้านนี้ไปเช้า บ้านนี้ไปบ่าย ค่าเดินทางเราก็น้อยลง ค่าแรงเราก็น้อยลง ผมพิสูจน์แล้วในรอบ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาทุกอย่างเป็นไปได้ ไม่ได้บ้าอย่างที่คิดครับ